สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะพบกับคุณครูโมนะคะวันนี้เราจะมาสรุปเนื้อหาในบทที่4เรื่องประชาธิปไตยใบกลางนะคะหนังสือและแบบฝึกที่เราจะใช้เรียนในวันนี้นะคะก็คือหนังสือภาษาพาทีตั้งแต่หน้า58ถึงหน้า65นะคะและหนังสือ แบบฝึกทักษะภาษานะคะหน้า29และหน้า30นะคะให้นักเรียนเตรียมหนังสือและแบบฝึกหัดให้พร้อมถ้าพร้อมแล้วเราไปสรุปเนื้อหากันเลยค่ะปีนี้มีผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานนักเรียนที่น่าสนใจอยู่สองคนก็คือมีดีคนรูปหล่อพ่อรวย ใจกว้างมีเพื่อนมากและเรียนหนังสือเก่งอีกคนหนึ่งคือพานุหน้าตาธรรมดาพ่อไม่รวยเรียนหนังสือปานกลางแต่เป็นกองหน้าทีมฟุตบอลที่เก่งกาจมีดีเริ่มแสดงบทบาทกับเพื่อนๆด้วยการใช้เงินซื้อขนมให้เพื่อนๆทานเพื่อไม่ให้เพื่อนได้ออกความคิดเห็น ไม่ยอมให้พนาไปช่วยถือของให้ครูผิดกับพานุที่ไปช่วยครูโดยมีดีไม่อาจห้ามได้และเมื่อคืนที่ผ่านมามีดีไม่ได้ทำรายงานส่งครูอ้างว่าไฟฟ้าดับครูไม่เชื่อคำแก้ตัวของมีดีทำความกุ้มใจให้แก่เขายิ่งนัก เขาเดินไปที่โรงอาหารเพื่อคลายเครียดและเดินเชิญกับน้องเปียหกล้มกระแทกพื้นแต่เขาไม่ได้ช่วยเหลืออะไรไม่พาไปห้องพยาบาลแต่ได้เอาเงินยัดมือใส่น้องเปียคู่20บาทแล้วจากไปไม่แสดงความมีน้ำใจที่โอบอ้อมอารีเมื่อพานุมาพบเข้า จึงได้พาน้องเปียคู่ไปทำแผลที่ห้องพยาบาลก่อนหน้าจะมีการเลือกตั้งมีดีไปบอกเพื่อนๆให้ไปเชิญพวกหัวหน้าห้องทั้งมต้นและมอปลายมาร่วมรับประทานอาหารเนื่องในโอกาสวันเกิดของเขาเป็นการซื้อเสียงโดยทางอ้อม ปรากฏว่าไม่มีใครมาร่วมด้วยดังนั้นผลการวางแผนซื้อเสียงจึงไม่สำเร็จผู้ที่ได้รับเลือกเป็นประธานนักเรียนจึงเป็นพานุสรุปแล้วนะคะสรุปแล้วนะคะก็คือคนที่ลงรับสมัคร ก็คือมีอยู่สองคนใช่ไหมคะนักเรียนมีอยู่สองคนก็คือมีดีและพานุนะคะอ่าแต่มีดีเนี่ยทำอะไรทำอะไรให้ให้ที่มันเป็นสิ่งไม่ดีนะลูกสิ่งที่มีดีทำนะคะก็คือการซื้อเสียงนะคะ โดยการใช้เงินใช้อำนาจกับเพื่อนนะคะกับนักเรียนคนอื่นๆในโรงเรียนนะคะเป็นคนที่ไม่มีน้ำใจนะคะมีเพื่อนก็คือเพื่อนที่แบบไม่ได้ไม่ได้เป็นเพื่อนแท้นะคะเพื่อนที่เข้ามาหาผลประโยชน์จากมีดีเท่านั้นนะคะจนวันหนึ่ง ที่มีดีตัดสินใจที่จะทำการซื้อเสียงทางอ้อมก็คือเป็นวันเกิดของมีดีใช่ไหมลูกแล้วทีนี้โดยการชวนเพื่อนชวนหัวหน้าห้องอมาทานอาหารในวันเกิดของเขาแต่ว่าไม่มีใครมาเลยนะคะทำให้แผนการนี้ของเขาเนี่ยล้มเหลวไป ะะต่างก,กันกับพานุนะคะต่างก,ก,กันกับพานุที่พานุทําอะไรลูกพานุเป็นเด็กดีมีน้ําใจชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนเลยนะคะสิ่งที่พานุทำนะคะไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยนะคะแต่ทำด้วยใจ พานุก็ได้ใจกับคืนมานะคะส่งผลให้ผู้ที่ได้รับเลือกเป็นประธานนักเรียนก็คือพานุนั่นเองนะคะนักเรียนอ่ะโอเคต่อไปนะคะเดี๋ยวเราให้นักเรียนเปิดไปที่หนังสือแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะในหน้าที่29กันเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ข้อหนึ่งนะคะเขาถามเขาถามว่าให้นักเรียนเนี่ยให้นักเรียนเขียนให้นักเรียนเขียนคุณสมบัติของประธานนักเรียนที่ชื่นชอบนะคะ <S <S ให้นักเรียนเขียนคุณสมบัติของประธานนักเรียนที่ชื่นชอบนะคะ เขียนมากี่ข้อเอ่ยห้าข้อนะคะห้าข้อมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างเขียนไปเลยที่นักเรียนชื่นชอบนะคะหนึ่งมีความสุจริตนะคะไม่คดโกงสองมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะเป็นคนมีน้ำใจนะคะต่อทุกคนเลย อะไรก็ว่าไปเลยลูก5ข้อนะคะข้อที่2ให้นักเรียนอธิบายความหมายของข้อความต่อไปนี้นะคะตามความเข้าใจของนักเรียนนะ,ะข้อความต่อไปนี้ก็คือแผลจุกราคา20บาทเท่านั้นเองนะคะแพลจุกราคา20ครูพ,พิมพ์ิ ะะแผ่จุบราคา20บาทเท่านั้นเองนะคะข้อนี้เราจะไปดูตรงไหนนะคะข้อนี้นะคะดูที่หน้า61นะคะหน้า61ถึงหน้าหน้า61ถึงหน้า60 สองเอ้ยสองสิอะไรหกสิบสองนะคะอ่ะไปดูเลยนะคะเขาบอกว่าหน้าหกสิบเอ็ดนะหน้าหกสิบเอ็ดพอมีดีเนี่ยมันจะเป็นเหตุการณ์ในช่วงที่มีดีไปชนนะคะมีดีไปชนรุ่นน้องนะคะอ่าก็คือพอไปชนเนี่ย พอไปชนปุ๊บเนี่ยมีดีออกเดินนำหน้าเพื่อนด้วยอารมณ์ขุนมัวไม่ทันสังเกตเห็นน้องปอห้าที่กำลังวิ่งเล่นไล่จับกันมีดีจึงชนน้องเปียคู่คนหนึ่งอย่างแรงจนน้องเปียคู่เซธหลาล้มกระแทกพื้นวิ่งยังไงไม่รู้จักดูตาม้าตาเรือมีดีเอดตโรลัน่นแต่คงนึกอะไรขึ้นมาได้ มีดีก็เลยเปลี่ยนน้ำเสียงนุ่มนวลลงเป็นยังไงเจ็บไหมอา้าวเอาเงินไปกินขนมแล้วกันน้องเปียวคู่ไม่ได้อาปากตอบเลยธนบัตรใบหนึ่งก็ถูกยัดใส่มือแล้วเจ้าของเงินก็เดินจากไปด้วยความน้องเปียวคู่มองตามด้วยความงุนงงนะคะเหตุการณ์นี้ก็คือเหตุการณ์ที่มีดีเดินไปชนน้องป .5 นะคะแล้วเอาเงิน ให้น้องพอห้าไปนะคะทีนี้เหตุการณ์ต่อไปก็คือเป็นอะไรไปจุป๊บทำไมททำหน้าเหมือนจะร้องไห้อย่างนั้นล่ะเสียงใครคนหนึ่งดังก็คือเสียงของพานุนเองนะคะพอพานุมาเห็นพานุก็เลยถามน้องผู้หญิงคนนั้นนะคะน้องเปียคู่เนี่ยซึ่งชื่อว่าน้องจุ๊บนะคะว่าเป็นอะไรหรือเปล่า หน้า62นะคะน้องเปียคู่หรือจุ๊บเล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่พานุฟังแล้วชี้ให้ดูแผลที่ขาดูสิคะพี่พานุพี่มีดีเขาไม่ฟังเลยว่าจุ๊บเจ็บที่ตรงไหนแผลจุ๊บราคา20บาทเท่านั้นเองนะคะจุ๊บตาแดงทําท่าจะร้องไห้คำว่าแผลจุ๊บราคา 20บาทเท่านั้นเองนะคะที่เป็นคำถามนี้นะคะก็คือเกิดจากการที่อะไรมีดีมาชนน้องป .5 นะคะที่ชื่อว่าน้องจุ๊บอ่าแล้วเอาเงินให้น้อง20บาทบอกว่าไปกินขนมโดยไม่ถามน้องไม่ถามไทยหรือเจ็บไหมอะไรยังไงหรือเปล่านะคะอ่า แล้วทีนี้คนที่มาเห็นเหตุการณ์ก็คือพานุนะคะพานุก็ถามว่าเออเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรยังไงนะคะทีนี้น้องจุ๊บเนี่ยน้องจุ๊บก็เลยว่าดูสิพี่พานุพี่มีดีเขาไม่ถามไม่ฟังเลยว่าจุ๊บเจ็บตรงไหนนะคะแผลจุ๊บมีราคา20บาทเท่านั้นเองนะคะอ่ะจาก ข้อความต่อไปนี้นะคะเทลจ๊ปราคายี่สิบาทเท่านั้นเองเนี่ยนักเรียนเข้าใจว่าอย่างไรนะคะอ่าต่อไปนะคะข้อ3ในหน้า3าในหน้าสานะคะหน้าสานะคะ,ะเหตุสำคัญที่ทำให้โรงเรียน ของพานุได้เป็นแชมป์ฟุตบอลของจังหวัดมีอะไรบ้างนะคะให้นักเรียนไปดูค่ะที่หน้า62ถึงหน้า63านะคะ,ะในในย่อหน้าสุดท้ายเลยนะคะในหน้า62ย่อหน้าสุดท้ายเลยนะคะอ่ะ วันแข่งขันมาถึงกองเชียร์ผู้เข้ารอบทั้งสองฝ่ายคึกคักต่างตะโกนส่งเสียงเชียร์การอย่างกึกก้องเมื่อกรรมการเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันพานุในตำแหน่งกองหน้านอกจากจะจ่ายบอลให้ปีกซ้ายปีกขวาได้แม่นยำแล้วยังครองบอลได้ดีแล้ววินาทีทองก็มาถึงพานุยิงเข้าประตูได้เป็นลูกแรก ท่ามกลางเสียงเฮ hey, เสียงแสดงความยินดีจากกองเชียร์อย่างถล่มทลายนะและหน้า63นะคะในย่อหน้าแรกนะคะเมื่อเริ่มเกมใหม่โอกาสทองก็มาถึงอีกถ้าพานุจะยิงประตูเองก็คงทำได้แต่พานุกลับส่งบอลให้เพื่อนเป็นผู้ยิงประตูแทนเสียงตบมือชมเชยดังก้องสนาดนี่แหละ ลูกผู้ชายที่แท้จริงไม่ทำตัวเด่นแต่เพียงคนเดียวสมกับทำงานร่วมกันเป็นทีมคงไม่ต้องบอกทุกคนก็รู้ว่าโรงเรียนของพานุได้เป็นแชมป์จังหวัดของปีนี้นะคะ,ะจาก2ย่อหน้าที่อ่านไปเมื่อกี้นะคะ,ะเราจะเห็นว่าการเล่นบอลของทีมของพานุเนี่ยเขาเล่นบอลยังไงลูกเขาทา เขาเล่นบอลเป็นทีมทำงานร่วมกันอย่างเป็นทีมนะคะไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเด่นออกมานะคะอ่าจะสังเกตว่าทุกคนจะส่งบอลให้กันและมีความเชื่อใจกันนะคะเพราะฉะนั้นสาเหตุสำคัญสาเหตุสำคัญที่ทำให้โรงเรียนของพานุได้เป็นแชมป์ของจังหวัดก็คืออะไรหรกก็คืออะไร การทำงานร่วมกันเป็นทีมนั่นเองนะคะ,ะต่อไปการซื้อเสียงคืออะไรนักเรียนมีวิธีการที่จะไม่ให้มีการซื้อเสียงได้อย่างไรนะคะการซื้อเสียงคืออะไรลูกจากเรื่องประชาธิปไตยใบกลางของเราที่เราเรียนมานะคะการซื้อเสียงใครเป็นคนซื้อเสียง ระหว่างมีดีกับพานุมีดีนะคะมีดีชื่อดีมากเลยนะคะแต่มีดีทําไม่ดีเลยนะลูกอ่าสิ่งที่มีดีทําก็คือใช้เงินใช้อำนาจในการซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงของคนอื่นนะคะอ่าทีนี้ นักเรียนคิดว่ามีวิธีการอะไรที่จะไม่ให้มีการซื้อเสียงได้นะคะ,ะเราอะถ้าแบบมองกันจริงๆเนี่ยเราไม่สามารถไปห้ามคนอื่นเขาได้ใช่ไหมถ้าเขาจะมาซื้อเสียงเนี่ยถ้าเขาจะจ่ายเงินให้เราเราห้ามเขาได้ไหมเราห้ามเขาไม่ได้แต่นักเรียนห้ามตัวเองได้หรือไม่ได้ นะคะถ้ามีคนมาซื้อเสียงจากเราเราต้องทำยังไงปฏิเสธไปเลยไม่รับเงินนะคะและทำคิดในสิ่งที่นักเรียนคิดและทำในสิ่งที่นักเรียนคิดว่ามันถูกต้องนะคะอ่าเพราะฉะนั้นวิธีการที่นักเรียนจะป้องกันไม่ให้มีการซื้อเสียงก็คือเรา จะต้องไม่รับเงินจะต้องไม่ยอมให้คนอื่นมาใช้อำนาจในสิทธิ์ที่เป็นของเรานะคะต่อไปนะคะข้อ5นักเรียนคิดว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขต้องการบุคคลที่มี คุณสมบัติอย่างไรเข้ามาบริหารประเทศนะคะข้อ,ะอนี้นะคะในหน้าหกสิบห้านะคะในย่อหน้าสุดท้ายเนี่ยมีบอกไว้ชัดเจนเลยในย่อหน้าสุดท้ายมีบอกไว้ชัดเจนเลยเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าการเลือกตั้งประธานนักเรียนเป็นวิถีทางหนึ่งในการเตรียมนักเรียนให้พร้อม ก่อนที่จะเข้าสู่การปกครองในระดับประเทศนะคะนั่นก็คือการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งต้องการคนที่มีความสามารถและเป็นคนดีที่ซื่อสัตย์สุจริตเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศ มากกว่าประโยชน์ส่วนตนหรือหมู่คณะเพื่อความจเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาตินั่นเองนะคะอ่าแล้เรนก็เขียนตอบลงไปเลยนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะเราคุณครูก็ขอจบการเรียนการเพียงเท่านี้นะคะนักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะแล้วเราพบกันใหม่ ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ